ชุมทางดาวทอง
มันแบบไม่สะดุดหยุดไม่อยู่กับสงครามการปลดปล่อยพลังเสียงแบบออนไลน์ในยามบ่ายกับการประกวดที่สดใหม่ผลิตใหม่ตัดสินแบบออนไลน์โชว์แบบออนไลน์อยู่ไหนก็เพลิดเพลินได้กับลูกทุ่งเสียงทองสายเจาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 SD กด
กด 35
35 ในรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง
รายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาตรฐาน โดยสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
และพวกเราเหล่าสมาชิกชุมทางดาวทองนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ท่านเดินทางมาไม่ได้เราก็ยังไม่หยุดครับ เราจะเปิดโอกาสให้ท่านออนไลน์ครับ
ครับ
ส่งวิดีโอออนไลน์ของท่านเข้ามา วันนี้ต้องขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนอย่างบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ลอรีเอะเนเจอร์กิฟต์แบ็คคอฟฟี่และลอรีออลรีไวท์ลิฟ
ครับผม
แล้วก็วันนี้การประกวดของเราเนี่ยยังไม่เริ่มต้น เพราะเราจะต้องไปเยี่ยมศิลปิน เขาเป็นผู้ที่เขียนเพลงเอง ร้องเพลงเองและดังเอง
นี่
ไปกันที่บึงกาฬครับ ไปพบกับอาร์มชุติมา
อาร์มชุติมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็แค่ผู้ชายที่เฮาเคยหัก เคยฝากเคยฟังหัวใจ มันยากแค่บ่ ก็แค่ตัดใจ
แล้วตอนนี้วันวันหนึ่งทำอะไรอยู่บ้าง
ถามน้องอาร์มนิดนึง
เลี้ยงกบเลี้ยงไก่ แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานค่ะ แล้วก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ
ขายเสื้อผ้าออนไลน์
ก็คือเราจะไลฟ์สดแล้วก็ขายทางโซเชียลค่ะ
โอ้
สมมุติว่าพี่อยากจะไปติดตามไลฟ์สดของน้อง เพื่อจะไปอุดหนุนเสื้อผ้าต้องทำยังไง
เข้าไปที่แฟนเพจชุติมาแฟชั่นช็อป
หนึ่งแป๊บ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 หนึ่ง
อะไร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 
แป๊บหนึ่ง
พี่นกเนี่ยโอ้จริงจัง
แป๊บหนึ่ง
เออ
แฟนเพจ Facebook พิมพ์ว่าอะไรนะ
ชุติมาแฟชั่นช็อปค่ะ
อุ๊ยแต่ทำไมกดไปกดมาไม่เห็นเสื้อผ้าเห็นแต่หน้าน้อง
เออ
อุ้ยตายแล้
เออ
ว
CHU ค่ะ
เออ
CHUTIMA
TI ค่ะ แล้วก็แฟชั่นช็อปเลยค่ะ
SOP โอเค เจอแล้วแฟชั่นช็อป by ชุติมา แล้วก็มีชุติมาแฟชั่นช็อปเขามีสองอัน
เอาเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นชุติมาแฟชั่นช็อปค่ะ
ชุติมาแฟชั่นช็อป
ชุติมาแฟชั่นช็อปโอ้โห เอาละครับ นี่
กดติดตามเขานะ
วิ่งไป
ใช่เปล่า
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะสีชมพูปังมากคุณลูกค้าค่ะมาไวไปเร็วมากเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ต้องจับตาดูให้ดีอ่ะ ฟังเพลงกันละกัน เอ๊ะ โนไม่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เขาดูเหรอ
อันนี้ดิฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นความสุขของคนมีอายุนะคะผม
ขายดีไหมครับผมขายดีไหม
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมาก
100 บาททุกตัวค่ะค่าส่ง50 บาทนะคะคุณลูกค้าขา
ค่าส่ง 50
เสื้อตัวละ 100ค่าส่ง50
ใช่ค่ะ
ไปเอาที่บ้านได้ไหม ก็บึงการก็เลยราชบุรีไปก็การแล้ว
ไม่ใช่พี่
อันนั้นกาญจนบุรี
นอกจากเขาจะขายเสื้อผ้าแล้วอะไรแล้ววันนี้เขาจะมาร้องเพลงให้พวกเราฟัง
เดี๋ยวสรุปก่อน ถ้าจะไปติดตามการไลฟ์สดของอาร์มชุติมา
ครับ
ชุติมา CHUTIMA เว้นวรรคแฟชั่น FASHION เว้นวรรค SHOP Shop ต้องมีเว้นวรรคถ้าไม่เว้นวรรคจะไปเจอชุติมาคนอื่นถ้ามีสามีเป็นไปรษณีย์ค่าส่งฟรี
ถ้าไม่มีอะพี่
ถ้าไม่มีเสีย50 บาท
อ๋อ ถามนิดนึงช่วงงานเยอะๆเนี่ยวันหนึ่งคุณอาร์มวิ่งกี่งานสูงสุด
4 งานค่ะ
งานแน่น
พี่ วิ่งทิ้ง6 งานยังไม่พูดเลย
โอ้โหรับงานทั้งวันทั้งคืน
6 งานต่อเดือน
แล้วเรื่องของการแต่งเพลงล่ะอาร์มชอบแต่งเพลงด้วยใช่ไหม
ก็คือถ้าแต่งเองเนี่ยเราจะได้แบบตามที่เราชอบอะค่ะเราสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลองแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสวยแต่งเพลงก็เก่งร้องก็เก่งขายเสื้อผ้าก็เก่ง วันนี้จะร้องเพลงให้เราฟังไหม
น้องจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงว่ากะแค่ผู้ชายค่ะก็แค่ผู้ชายที่เฮาเคยหัก เคยฝากเคยฟังหัวใจมันยากแท้บ่ ก็แค่ตัดใจจากสิให้น้ำเฮ็ดหยัง
กินข้าว บ่ลงยังคงคิดฮอดหลาย ทั้งหลับ ทั้งน้ำตาไหล ในแต่ละคืนบ่อยากเฮ็ดอีหยัง นอนบ่หลับแต่บ่อยากตื่น เห็นแต่หน้าอ้ายกับคนอื่นอยู่ในสมอง มองที่เฮาเคยไป เสื้อเคยใส่คู่กันสิ่งที่เคยผูกพันยังจำขึ้นใจ เรื่องที่มันผ่านมา ย้อนเวลาบ่ได้ มันสิยากปานใด ภาษาตั ใจจากเขา ก็แค่ผู้ชายที่เฮาเคยหัก เคยฝากเคยฟังหัวใจ มันยากแท้บ่ ก็แค่ตัดใจ จักสิให้นำเฮ็ดหยังบ่คิดสิลืมและยังฮักแฮงแต่ว่ามันก็แค่ความหลัง ถึงสิเป็นจั่งใดก็สร้างเฮาต้องตัดใจ หม้องที่เฮาเคยไป เสื้อเคยใส่คู่กัน สิ่งที่เคยผูกพัน ยังจำขึ้นใจ เรื่องที่มันผ่านมา ย้อนเวลาบ่ได้ มันสิยากปานใด ภาษาตัดใจจากเขา ก็แค่ผู้ชายที่เฮาเคยหัก เคยฝากเคยฟังหัวใจ มันยากแท้บ่ ก็แค่ตัดใจ จักสิให้นำเฮ็ดหยังบ่คิดสิลืมและยังฮักแฮงแต่ว่ามันก็แค่ความหลัง ถึงสิเป็นจั่งใดก็สร้างเฮาต้องตัดใจ ก็แค่ผู้ชายที่เฮาเคยหัก เคยฝากเคยฟังหัวใจ มันยากแท้บ่ ก็แค่ตัดใจ จักสิให้นำเฮ็ดหยังบ่คิดสิลืมและยังฮักแฮงแต่ว่ามันก็แค่ความหลัง ถึงสิเป็นจั่งใดก็สร้างเฮาต้องตัดใจ ถึงสิฮักอ้ายหลายก็สร้างเฮาต้องตัดใจ
ประมาณนี้
อ๋อ
กำลังเพราะเลยอ่ะ
ค่ะก็มาติดตามใน
ว่า
YouTube ด้วยนะคะ
ไปติดตามนะครับช่องอาร์มชุติมา
ครับ
Official พยายามกดดูใน Official MV นะน้อง
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรากลับไปสถานการณ์ปกติเนี่ยอยากจะเชิญน้องอาร์มมาที่สตูดิโอเนี่ยผมว่า
มาหน่อยนะ
อยากไปมาก
เฮ้ย
ให้น้องอาร์ม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดสตูเนี่ยเราเอาสักวันหนึ่งไหม
อ่า อ่า
ทำไมอ่ะ
แบบไปซื้อเสื้อผ้าเขาแล้วพิธีกรหญิงเนี่ยใส่เสื้อผ้าอาร์มชุติมาหมดเลย
ก็ว่าไป
อ่า
เป็นแฟชั่นจากอาร์มชุติมาชุดพวกนี้แล้ว
ให้เขาเป็นคอสตูม
ราคา100 เดียวพิธีกรใส่ราคา100
เออได้
เดียวดีทั้งอาร์มดีทั้งพี่
ดีดีดี
เออ
ประหยัดค่าชุดไปเยอะ
อ่ะสุดท้ายให้น้องอาร์ม
โบราณเลย
ฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมฝากอะไรไปถึงศิลปินที่ตอนนี้อยู่บ้านครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะ ชาวไทยทุกทุกท่านเลยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมพกแมสแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย
ฝากเพลงหน่อยไหมฝากเพลงหน่อย
ค่ะ ผลงานเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยนะคะ ซื้อเพลงวางกับแค่ผู้ซ่ายนะตอนนี้ก็นะคะ ยอดวิวก็กำลังพุ่งเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณอาร์มชุติมามากๆเลยนะคะหวัง
ขอบคุณครับผม ขอบคุณ
ขอบคุณ
เป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเจอกันในสตูดิโอเนาะ
ครับ เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอน
ขอบคุณนะฮะ
สวัสดีค่
ครับ
เอาละฮะ
ะ
ผม
วันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะก็อย่าลืมว่าเรามีกิจกรรมมากมายที่เราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเราได้
ค่ะ
นะการประกวดของเราเนี่ยกำลังเจ้มจนเลย
ใช่ครับผมสำหรับการประกวดของเรานะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีบริษัท
ค่ะ
TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
และถ้าเกิดอุบัติเหตุครับกระดูกหักบนเวทีครับบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
100,000 บาท
100,000 บาท
และผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทองและตาแม่ครัวเนี่ยนะฮะที่ส่ง
ค่ะ
ครับ
ชิ้นส่วนเข้ามาในรายการของเรารวมกันอยู่ทั้งปีหลายแสนชิ้นเดี๋ยวจับขึ้นมา1ชิ้นคนนั้นรับไปเลยทองคำมูลค่า1
ใช่
1 ล้านบา
ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองนะ
ท
ครับสำหรับการประกวดนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท SSK Publishing จำกัดนะครับขอขอบคุณบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปประกวดร้องเพลงกันต่อดีกว่านะคะไปชมกติกากันเลยค่ะ
ครับ
สำหรับความเป็นลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะเราเน้นที่เสียงต้องร้องได้ดีจริงๆรอบแรกเราแข่งกันด้วยเพลงเร็วใครคือสายโจ๊ะตัวจริงแต่ในรอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปเราจะวัดกันด้วยเพลงช้าว่าใครคือสุดยอดลูกทุ่งเสียงทองที่จะได้ครองถ้วยรางวัล พร้อมลุ้นแจ็คพอตดาวทองที่มีทองคำมูลค่าสูงสุดถึง1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองพร้อมซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองและโปรโมทอีกเป็นเวลา3 เดือนเต็มโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ น้ำเสียงที่ร้องได้ถูกต้องตามตัวโน้ตไม่มีผิดเพี้ยนจังหวะร้องได้ตรงถูกต้องตามจังหวะของดนตรีอักขระการใช้รอเรือลอลิงควบกล้ำสระในภาษาไทยชัดเจนลีลาการสร้างอารมณ์เพลงถึงจะเป็นการประกวดออนไลน์แต่ต้องส่งพลังออกมาเสมือนอยู่บนเวทีจริงให้ผู้ชมและกรรมการมีความสนุกสนานอย่างลงตัว โดยมีคณะกรรมการดังนี้ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ครูโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องคุณภาพน้องสาวราชินีลูกทุ่งลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ในห้างผู้เป็นหัวเรือใหญ่แห่งวงการอินดี้คุณสามารถทองขาวแห่ง Big Love Music
กลับเข้าสู่การประกวดซีซั่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ เราประกวดมาถึงกลุ่มสุดท้าย
ค่ะ
36 คนที่เราออดิชั่นสดที่เดอะไนน์พระราม 9 กับส่วนที่ส่งเข้ามาประกวดสมัครแบบออนไลน์
ครับผม
และส่วนหนึ่งเราไปออดิชั่น 10 จังหวัดทั่วประเทศ
คนนี้เนี่ยเขามีดีกรีเป็นแชมป์ประจำจังหวัดที่เราไปออดิชั่น1จังหวัดนั้นนะ
เราไปออดิชั่นที่ไหนจังหวัดไหนล่ะ
อุบลราชธานี
ทำไมถึงเป็นราชธานีทำไมเขาเรียกอุบลราชธานีทำไมรู้ไหม
ทำไมคะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ก็พี่ก็ไม่รู้ไง
อ้าวนั่นน่ะดิ
คนถามต้องไม่รู้ดิ
ฮะ
ไปเล่นข้างนอกกันไป
ไปเอานักร้องประกวดจาก
เลอะเทอะเนาะ
อุบลราชธานีนางสาวพรปวีจันเต็มหรือน้องวุ้นเส้นอายุ17 ปีครับ อุ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแต่งเต็มเลยอ่ะ
หนูอยู่ไหนคะน้องวุ้นเส้น
อยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
คนแรกน้องวุ้นเส้นพรปวี เธอคือแชมป์จากการออดิชั่นที่อุบลราชธานี นักเรียนม.ปลายจากยโสธรที่ใส่หนักจัดสุดทุกท่วงทำนอง
ปกติแล้วอยู่ยโสธรหรืออยู่อุบล
อยู่ยโสธรค่ะ
เอาแล้วทำไมวันนั้นไปชนะการออดิชั่นพี่ที่อุบลหนูเดินทางไปประกวดที่นู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห น้องเป็นคนน่ารักมากดูสิ
โอ้
ยโสธรกับอุบลไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ
ค่ะ
นั่งรถกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงค่ะ
ต้อง100 กว่าโล
เอาละน้องวุ้นเส้นครับเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับกับการจะประกวดออนไลน์ครับ
ก็ฝึกร้องเพลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ร้องเพลงกับวงโปงลางมาตลอดค่ะ
ร้องเพลงกับวงโปงลางเฮ้ย
ค่ะ
รูปคุ้นๆ
เฮ้ยพี่โน้ต
มีรูปพี่อยู่ตรงนู้นด้วยใช่ไหม เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูด้วย
มีรูปพี่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เฮ้ยพี่โน้ต
พี่ตายน่ารักกันนะเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูน้องวุ้นเส้นเมื่อกี้น้องบอกว่าร้องอยู่กับวงโปงลาง
ครับผม
ชื่อคณะอะไรครับ
คณะวงโปงลางเพชรภูดินค่ะ
เพชรภูดิน
ค่ะ
ของเราเพชรงูดิน
งูดิน อ่ะวันนี้เพลงอะไรเพลงอะไร
อ้าวเดี๋ยว เพลงอะไรครับ
เพลงลำเพลินเจริญใจค่ะ
พอ แต่เปิดผ้ากาง ออกมาส่องจึงมองเห็น พวกผู้สาวมาฟังเพลงจังแม่นงามแท้นอนอ จังแม่นงาม แท้นอนอ แม่ น้องสาวจังมาพ่อข้าแล้วข้าอะไรสิลำตัดดอกคอยสิลำตัดดอกคอยสิลำเกี่ยวเหนียวพันเตกอดกันสิลำเกี่ยวชิงหักก็ว่าให้สองเพลงหักต่อกันผู้ลำเกี่ยวลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นกลอนลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นกลอนพี่ขอกอดมันลำเกี่ยวเหนียวพันกลอนแบบนั้นพี่ลำเกี่ยวพ่อท่านเขากลอนแบบนั้นพี่ลำเกี่ยวพ่อท่านเขาก็เอาจังหวะผู้ลำไทยดอกกระถินพินเกี่ยวฉันนอนอย่าผู้ฉันเปรี้ยวกายาฉันนอนอย่าผู้ฉันเปรี้ยวกายามาพบน้อยเสื้อผ้าจะเอาไหมแม่คุณหมุนไปได้ผู้เพลงไทยเขาว่าหมุนไปได้ผู้เพลงไทยเขาว่าโอ้นักกีฬาชอบเล่นลองเสียงแสงตะเกียงมันใส่ซ่องเวทีน้อยนารีผู้หนุ่มแน่นเต็มพันพี่จำได้ผู้เพลงไทยเขาว่าพี่จำได้ผู้เพลงไทยเขาว่านักกีฬาชอบเล่นซ้ออูมวนเพลินฉันเหมือนมองผู้ฉันละต้องกายาฉันเหมือนมองผู้ฉันละต้องกายาจะเอาเท่าไหร่ผู้ราคาจะให้5,000 ทองฟังเสียงกลองผู้ตีดังตุ้มเตินตุ้มตะละเตอเตอตุ้มเติน ตุ้มตะละเตอเตอตุ้มเตินเธอขบาดผู้เยินเยินผู้ทางปอดอ่อนแขนตอนตีจันกับผู้ติงผู้มันแก้วตอนตีจันกับผู้ติงสลิงติงผู้เจ้าผู้ลิงผู้ลมผ่าผู้งายังผู้ลมต่อ ลมต่อจะใบต่อจะคู่ยาวลมพาต่อจะใบต่อจะคู่ยาวบอกพี่สายขาดสู่ผู้ไกลขาดห่างจนอมเอ้ยอมยาสีจมผู้น้ำลายอมเอ้ยอมยาสีจมผู้น้ำลายกระบอกพี่สายผู้นอนคิดห่วงขันนิ่งผู้นำน้องทำขันนิ่งผู้นำงอ
น้องวุ้นเส้น
เส้น
ถ่ายตรงที่ถ่ายนี่คืออะไรอ่ะ
ห้วยลำเซบายค่ะ อยู่วัดป่าวังน้ำทิพย์ค่ะ
ยังไม่เคย
ทั้งที่เราอยู่ประเทศเดียวกันทำไมเราไม่เคยรู้จัก
เออ ใช่ไหม
สวยด้วยนะ
น้ำเหรอคะ
น้องเขาอะ <laughs> ขอบใจ เอาละ
เออ
พี่ตั้มเป็นไงครับ
ตอนที่หนูพูดเนี่ยเสียงเพราะใสกังวานนะครับ แต่ว่าตอนไปร้องเนี่ย มันอาจจะเนื่องด้วย ไมค์มันน่าจะเข้าไปแรงจนเสียงเนี่ยมันอู้จะฟังเสียงใสๆของหนูเหมือนตอนพูดเนี่ยฟังไม่ได้นะครับ
อืม
ก็เลยจับได้เฉพาะว่าที่ร้องออกมาเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของลำเพลินนะฮะเป็นมาตรฐานของลำเพลิน แต่ว่ามันก็ยังมีแกว่งอยู่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยหนูก็ present ออกมาได้ดี แล้วก็ลำสวยนะครับมีอนาคตครับ
อืม
พี่โอครับ
น้องวุ้นเส้นรำสวยจริง แต่ว่าเพลงที่น้องเอามาร้องเนี่ยถือว่ายังไม่โดน ถ้าเกิดว่าร้องเพลงเป็นภาษาของอีสานบ้างเป็นภาษาไทยบ้างเป็นบางคำเนี่ยมันจะทำให้น้องมี power มากกว่า
อันนี้ดูมีเสน่ห์เนาะ
เขามีเสน่ห์แก้วเสียงเขาได้แล้วก็มีลูกทุ่งด้วยแหละที่ผสมอยู่ในนั้น ขอใจช่วยละกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อผมครับพ่อไวพจน์ปัจจุบันครับ
ลำเพลินเจริญใจเนี่ยมันเป็นเพลงของดาวบ้านดอนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ครับใช่พ่อ
ถ้าเป็นทางหมอลำเขาร้องได้ดี ถ้าหนูร้องภาษาไทยปนด้วยแล้วก็มันจะดีเพราะเสียงหนูดีอยู่แล้วเอา โดยรวมก็ขอให้
โชคดี ถ้าเลือกเพลงที่มีภาษากลางผสมเนี่ยคนทั้งประเทศจะสามารถรับรู้ได้ เพราะถ้าเป็นภาษาอีสานล้วนๆบางทีบางกลุ่มเขาไม่เข้าใจ
ถูกต้อง
เพราะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้ารอบต่อไปลองเอาเพลงที่มีภาษากลางผสม แล้วก็มีลูกหยอดมีอะไรอย่างที่พี่โอ่งแนะนำเนี่ยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย
ไลน์ถามพี่
ไลน์ไปที่แอดนกน้อย
เดี๋ยวให้น้องฝากอะไรหน่อยดีกว่าเนาะ
จะฝากอะไรมาดิ
ฝากไม่ได้ฝากพี่ฝากแฟนเพลง
ฝากติดตามด้วยนะคะ มีช่อง YouTube วุ้นเส้นพรปวีจันเต็มนะคะ แล้วก็มี Facebook วุ้นเส้นพรปวีนะคะ แล้วก็ใครอยากติดต่องานนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ในทาง Facebook วุ้นเส้นพรปวีค่ะ
วุ้นเส้นพรปวีเข้าไปใน Facebook
ใช่
แล้วก็ไปติดต่องาน
ค่ะเอาล่ะขอบคุณมากนะคะน้องวุ้นเส้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่พอน้องวุ้นเส้นมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงคู่แข่งของน้องวุ้นเส้น
คือ
มีวุ้นเส้นเป็นของคาวมันก็ต้องมีลูกเกดเป็นของหวานน้องลูกเกดกันธิดาวารียันครับ
น้องลูกเกดกันธิดาวาริยันดรัมเมเยอร์สุดน่ารักจากโรงเรียนมะขามสรรเสริญจังหวัดจันทบุรีใครรอดูน้องอยู่เบรกหน้ามาแน่จ้า
ชุมทางดาวทอง